สวัสดีครับผมนายนเรศ อภัยรุณ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลจุนได้มีโอกาสทำงานร่วมกับการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยของตำบลจุนก็เห็นถึงความตั้งใจของกศน.ตำบลจุนที่ต้องการที่จะพัฒนาในเรื่องของการศึกษาคุณภาพชีวิตของนักเรียนนักศึกษาของกศน.ตำบลจุนก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับหัวหน้าของกศน.ตำบลจุนเรื่องของการที่จะให้นักศึกษานักเรียนได้มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีความรักความสามัคคีในการที่จะพัฒนาตำบลจุนของเราในเรื่องของการศึกษาเนี่ยก่อนที่เราจะพัฒนาเรื่องการศึกษาเนี่ยเรื่องของสุขภาพครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญก็เลยได้ริเริ่มที่จะสร้างลานกีฬาขึ้นมาเพื่อที่จะให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้ใช้ออกกำลังกายและก็ยังเป็นแบบอย่างให้กับเด็กๆในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของตำบลจุนแล้วก็โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลจุนให้รักในด้านสุขภาพ นะครับด้วยการออกกำลังกายจึงมีการสร้างสนามกีฬาสร้างลานกีฬาของกศน.ตำบลจุนร่วมกับทางโรงเรียนแล้วก็ทางศูนย์ของเราครับผมในการสร้างลานกีฬาสนามกีฬาของกศน.ตำบลจุนนะครับต้องขอบคุณทางเทศบาลตำบลจุนโดยท่าน นายกเทศมนตรีท่านสุภชัยศูนย์กลางนะครับได้ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของ เครื่องจักรนะครับในเรื่องของกำลังคนในเรื่องของความพร้อมต่างๆนะครับในการที่จะให้การทำงานตรงนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทาง ภาคีเครือข่ายนะครับทั้ง โรงเรียนนะครับทั้งศูนย์เด็กแล้วก็ คณะครูอาจารย์ของกศน.แล้วก็นักเรียนนักศึกษาของกศน.นะครับที่มาร่วมแรงร่วมใจกัน นะครับเป็นจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเรื่องของการสร้างลานกีฬาแล้วก็สนามกีฬาซึ่งในการดำเนินการตรงนี้นะครับก็สำเร็จลุล่วงด้วยดีเนื่องจากว่าเรามีความพร้อมในทุกๆด้านซึ่งกศน.ตำบลจุนเนี่ยตั้งอยู่ใน พื้นที่ของเทศบาลตำบลจุนจึงทำให้ลานกีฬาแล้วก็ สนามเปตองของเราเนี่ยสำเร็จลุล่วงด้วยดีไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรครับผม
ครับผมกับผม นายชัยมงคล ทัศชุมพรนักศึกษาระดับม.ปลายนะครับเนาะก็มองเห็นถึงความสำคัญของการกีฬานะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้กับช่วงโควิด-19 บ่ได้ใครได้ออกกำลังกายกัน บ่ได้เข้าสังคมก็เลยว่าอยากจะแปลงให้เขามาเล่นเพื่อจะได้รู้จักกันเข้าสังคมกันครับนี่ครับที่สร้างนี่พอดี เปิ่นไปผมไปหาที่พื้นที่ที่ว่าเปิ้นฮื้อบ่ได้เนาะมันก็ใจแรงงานคนครับแล้วก็ขอสนับสนุนจากอีแตนหมู่บ้านลองดูมาใจงานชั่วคราวครับบ่มีปัญหาครับวันนี้ราบรื่นดี ทุกคนให้ความร่วมไม้ร่วมมือดี
ครับผมตรงสิทธิ์เตจบุตรครับครูกศนตำบลจุนนะครับสำหรับโครงการลานกีฬานะครับจิตอาสาสำหรับนักศึกษากศนนะครับมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้เป็นลานกีฬาสำหรับเยาวชน และก็สร้างเพื่อให้นักศึกษาได้รู้กฎกติกาของกีฬาเปตอง และก็เป็นที่ออกกำลังกายของนักศึกษานะครับ ซึ่งการประสานงานความร่วมมือจากเทศบาลตำบลจุน และก็โรงเรียนเทศบาลตำบลจุนนะครับเพื่อจัดสร้างนะครับในพื้นที่ที่เราได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันระหว่างกศนตำบลจุนและเทศบาลตำบลจุนนะครับส่วนประโยชน์แล้วก็ความร่วมมือนะครับเราก็ได้ร่วมทั้งด้านบุคลากรของกศนและก็ นักศึกษาองค์กรนักศึกษา โรงเรียนเทศบาลนะครับ อนุเคราะห์ในเรื่องของบุคลากรวัสดุอุปกรณ์ แล้วก็เป็นในเรื่องของทรายหรือป้ายกฎกติกานะครับเราจะทำงานร่วมกันนะครับภายใต้จิตอาสา นะครับโดยแรกเริ่มเดิมทีก็จะเป็นในเรื่องของ โครงงานของนักศึกษา นะครับในเรื่องของ จิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ และก็สร้าง ลานกีฬาเพื่อให้เยาวชนและชาวตำบลจุนนะครับมีลานกีฬาในการเล่นเปตองนะครับเพื่อให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับและรู้กฎกติกาเป็นที่ออกกำลังกายของคนในชุมชน ร่วมแรงร่วมใจมีจิตอาสามีจิตสาธารณะ ในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมกศนตำบลจุนของเรานะครับสุดท้ายนะครับขอขอบคุณทางท่านนายกเทศมนตรีตำบลจุนนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลตำบลจุนรวมถึง คณะผู้บริหารนักศึกษากศนองค์กรนักศึกษาทุกท่านนะครับร่วมกันมีจิตสาธารณะจิตอาสา สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชาวตำบลจุนของเรานะครับให้มีลานกีฬาเพื่อสุขภาพลานกีฬาเปตองแห่งนี้นะครับขอบคุณครับ
ให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน